ใครที่กำลังมองหาซีรีส์จีนดูง่ายเบาสมอง ไม่เครียด อ้ายขอแนะนำออริจินัลซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องใหม่มาแรงของ iQIYI อ้ายฉีอี้ อย่างเรื่องนิทานรักของสองเรา Exclusive Fairy Tale กับเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่าง หลิงเชา รับบทโดยเหวินจวิ้นฮุย ชายหนุ่มผู้รักในอิสระและเย็นชา และเซียวทู่ รับบทโดยจางเหมี่ยวอี หญิงสาวที่มีนิสัยสดใสร่าเริงและมองโลกในแง่บวก ทั้งคู่ได้รู้จักและเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่สมัยเด็ก มิตรภาพของพวกเขาได้แน่นแฟ้นขึ้น ผ่านเรื่องราวต่างๆ ด้วยกันมากมายจนพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นความรักที่มั่นคงแต่แล้วทั้งคู่ก็มีเหตุที่ต้องแยกจากกัน ความรักของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นต้องติดตาม นิทานรักของสองเรา Exclusive Fairy Tale ดัดแปลงมาจากนวนิยายยอดนิยมแห่งยุคอย่าง Once We Come Across Love ที่เรียกว่าตั้งแต่ตีพิมพ์ก็ได้รับกระแสนิยมอย่างมาก จนได้โกเงยวี่ชื่อ ผู้กำกับสาวมากฝีมือมาทำเป็นซีรีส์ต่อโดยได้สองคู่พระนางชื่อดังแห่งยุคมาร่วมแสดงในครั้งนี้อย่าง เหวินจวินฮุยหรือจุนพระเอกและนักร้องหนุ่มสุดฮอตขวัญใจแฟนๆทั้งเอเชียได้มาประกบคู่กับจางเหมี่ยวอีนางเอกสาวน่ารักยิ้มหวานที่เคมีของทั้งคู่นั้นดีมากๆบอกได้เลยว่าถ้าแฟนๆได้มีโอกาสดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วจะตกหลุมรักอย่างไม่รู้ตัวโดยตั้งแต่ออกอากาศก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆทั่วทั้งเอเชีย จนขึ้นแท่นเป็นซีรีส์มาแรงอันดับหนึ่งบน iQIYI อ้ายฉีอี้ เรื่องราวความรักและความสัมพันธ์ของเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กจนพัฒนากลายเป็นความรักที่มั่นคงของผู้ใหญ่ จะเป็นอย่างไร ร่วมกันเดินทางสำรวจความรักของพวกเขาได้แล้วใน นิทานรักของสองเรา Exclusive Fairy Tale รับชมครบทุกตอนบนแอปพลิเคชัน iQIYI อ้ายฉีอี้ และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก วี ไอ พี ด้วยภาพคมชัดระดับ Full เอช ดี และเสียงระบบ Dolby Atmos เสมือนดูในโรงภาพยนตร์โปรโมชั่น สาม เดือนแรกจ่ายเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถดูได้พร้อมกัน สอง จอ ดาวน์โหลดเพื่อดูแบบออฟไลน์ไม่มีโฆษณาคั่นบนแอปพลิเคชัน iQIYI ไอฉีอี้ และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม เท่านั้น ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั้งสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตได้ใน App Store และ Google Play กดดาวน์โหลดฟรี